เก็บดอกก่อน เก็บดอกก่อน จะไปวัด เก็บดอกก่อน เก็บดอกก่อน เก็บดอกไปวัดก่อน มีดอกหยังเนาะ ใบสนนั่นน่ะเนาะ เอานั้นเนาะ ว่ามีดอกหยังไงอี ก็ไปวัดวันพูก <laughs> ตานกว่าข้าวกว่าน้ำ ใบกุศลน่ะเนาะ จื้อก็เป๋นมงคลอยู่แล้วเนาะ เออ กุศลอยู่แล้ว เออ <laughs> เก็บดอกไปวัด ใบกุศลนี่แหละ ข้างบ้าน เก็บดอก ทำบุญหาป้อหาแม่นะ ทำบุญหาป้อหาแม่ ทำบุญหาปู่หาลุง ทำบุญหาผู้ล่วงลับ <laughs> วันเข้าพรรษานะ เอา เข้าพรรษาลาพระเจ้า เอ๊ะ อะไรนี่ กล้องนี้ไม่ดีแล้วเหรอ ได้ซื้อใหม่แล้วเหรอ เอานะ ขากล้องไม่ดีแล้วใช่ไหม มันได้ซื้อใหม่ ซื้อสองอันเท่าไหร่นะ ไม่แพงเลยนะคะ เออ นี่นะ เก็บดอก เก็บดอก สองอัน 240 เอ้ย น่าจะใช่แล้วนะ อ้าว <laughs> ป่องแป้ง ป่องแป้งนะคะ วันนี้ก็นะคะ วันนะคะ วันดา เขาเรียกว่าวันห่อข้าวต้มขนมนะคะ ทำบุญ ทำบุญนะคะ ทำบุญกุศลนะคะ ให้ผู้ล่วงลับ ให้พ่อให้แม่นะคะ เป็น 10 ขันเลยนะเนี่ย เป็น 10 โน่น ให้พ่อตาแม่ยายนะคะ พ่อของลูกด้วย ให้หมดนะคะ ทำบุญให้หมด ไอ้มันหยังน่ะ โอ้ หญ้ากะ โอ้ สุดยอด เดี๋ยวต้องใส่เป็นถุง เป็นถุง เป็นถุง เดี๋ยวต้องเขียนก่อนนะ ชอบไม่เขียนชื่อนะ ชอบไม่เขียนชื่อ ชอบไม่เขียนชื่อนะคะ พ่อตานะคะ พ่อของลูก แล้วก็พ่อเพิ่มแม่ดาอีกนะคะเนาะ จังหวัดตรังอีกนะคะ แล้วก็พ่ออุ๊ยแม่อุ๊ยนะคะ พ่อของลูกก็ใส่เป็นชื่อลูก ทำทีก็เยอะ ต้องตื่นนะ เฮ้ย บางทีมันก็ตื่นเช้าอยู่นะ แต่มันหลับต่อเฉยๆ นะคะ มันเลยตื่นสายนะ มันอ้วนจะไม่มีประตูเข้าแล้วตอนนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะ เหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมที่ความอ้วนนะคะ <laughs> อ้วนที่สุดในสามโลกนะจ๊ะ เอ้า น้องหมามาด้วย นี่เห็นไหม นี่ เวลากินข้าวก็จะมา มา มีไหน เจ้าดำ <laughs> เจ้าดำเหมือนจะไหว้ด้วย อ้าว ขาตั้งก็ขานี่ไม่ดี อโรปัญญาอะไรนะ <laughs> ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนะ ทำบุญ ทำบุญนะ เข้าพรรษา เข้าพรรษาลาพระเจ้าเนาะค่ะ อ้าว บ่หนาว บ่หนาว อย่างเจ้าอา
ก็ขอพระคุณยามโน้นเนี่ย จังตาไปส่งลืมว่ะ จะเก็บอย่างนั้นเดี๋ยว
เก็บอันดอกไปวัดเจ้า เดี๋ยวจะไปซื้อของตี้เซเว่นก่อน เจ้า ตานกั๋วข้าวหื้อป้อหื้อแม่ โอ้ ป้อแม่ ป้อลุงใจ๋ แม่ลุงใจ๋แหมนา น้องตานเปิ้นตลอดอะ แล้วก็ตานป้อของผัวตี้ใต้ปู้นแหมนะแม่ เป๋น 10 ปู้น น้องตานหมดอะ ป้อเฮา แม่เฮาแหม ป้อเฮาบ่ใจ้แม่เฮา แม่เปิ้นแม่เฮา
แม่ก็ตานได้กั๋นนะ เออ ตานหมดล้นจะเป๋นหยังเหรอ
แม่บ่ตาน
เออ เขาก็ตาม
เจ้า ลืมไปแม่ยังมีชีวิตอยู่ แม่ของผัว <laughs> แม่ผัว มีเจ้า มี เดี๋ยวน้องไปจะ ตานได้หันอยู่ ตานได้กอดแม่อยู่ กอดแม่ผัวนะ จังหวัดตรังนะ เก็บผัก เก็บผัก เออ ตะวายำหน่อไปให้ลูก ยำหน่อ ยำหน่อไม้ให้ลูก วันนี้ทำอะไรกินนะคะ เออ เดี๋ยวต้องไปบ้าน <laughs> เก็บผักเจ้า ไอ้น้องอันเก็บดอกไปวัดตวยย่า เออ ตะวายำหน่อหื้อลูก วันนี้ยังได้ไปเยียะกับข้าวเตื้อนะนะ เดี๋ยวไปก่อน เดี๋ยวไปอันซื้อของก่อน แล้วก็ไปเยียะกับข้าว ไปซื้อของตานก่อน นี่นะคะ หลังบ้านแอดย่านะคะ นี่รั้วบ้านนะคะ เก็บดอก เก็บดอกแล้วก็เก็บผัก ไปงานมาก็ลูก ของปิ่มมีแล้วก้านะ วันนี้ขายดีอะ เอ้า